สวัสดีครับ ผมคุโรโซระอนิเมะวงครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องคุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบ เป็นอนิเมะแนว love comedy นะที่ฉายในปี 2023 ที่ผ่านมามีช่วงที่เลื่อนฉายไปด้วย เป็นอนิเมะ love comedy ที่เกี่ยวกับพระเอกเราเป็นเด็กมัธยมอะชิราอิชินะเป็นหนุ่มจืดจานนะที่คนไม่ค่อยรู้ว่ามีตัวตนอยู่บนโลกอะเวลาทำอะไรคนจะไม่เห็นต้องทำอะไรแบบเสียงดังๆหน่อยคนจะเห็นนะไปพวกเนี้ยแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะเพื่อนร่วมชั้นคุโบะนะที่ว่าเห็นการกระทำของพระเอกรู้ว่าพระเอกมีตัวตนข้างๆอย่างเลยก็เป็นแนวประมาณนี้คุณคุโบะก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเขาหาพระเอกนะชวนคุยอะไรพวกเนี้ยแล้วเกิดสีสันในเรื่องเกิดเป็นแนวแบบชีวิตประจำวันไปด้วยระหว่างสองคนนี้บอกเลยว่าเป็นอนิเมะ love comedy ที่ดีครับสนุกนะดูเพลินนะดูชิวๆได้เลยถ้าเกิดใครวันหยุดว่างๆเนี่ยก็เปิดเรื่องนี้ดูได้ถ้าเกิดใครว่างนะดูเรื่องนี้ได้เผื่อๆวันเดียวจบได้นะเกิดว่างจริงนะเพราะว่ามันก็เพลินทั้งเรื่องนะก่อนนี้สามารถหาดูได้ง่ายเนี่ยบน YouTube ของ anionethailand ถูกลิขสิทธิ์ด้วย มันเป็น love comedy ที่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับแนวอื่นมันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะถ้าเกิดบ่อยนะแต่ว่าคือแนว love comedy อะชวนจิ้นฟินพวกเนี้ยฉากแบบโรแมนติกพวกเนี้ยถือว่าทำได้ดีนะเนี่ยจุดเด่นคือที่นางเอกของเราอ่ะคุณคุโบะเนี่ยเป็นฝ่ายเขาหาซะเยอะมันเลยอาจจะชวนแบบเราแบบตื่นเต้นเลยเนี่ยชวนแบบใจฟูนะเวลานานเขาหาเนี่ยแล้วภาพสวยเลยมันเลยแบบฉากที่น้ำโผล่มาเนี่ยมันดูแบบสนอะเรื่องนี้จะมีความบังเอิญเจอระหว่างทางอะเที่ยวเจอไปซื้อของเนี่ยเจอระหว่างทางให้เห็นกันเป็นครั้งเป็นคราวตัวละครอื่นในเรื่องก็มีสร้างสีสันน้องชายพระเอกพี่สาวนางเอกแล้วก็น้องสาวนางเอกอีกแล้วน้องชายพระเอกกับน้องสาวพระเอกนี่ก็รู้กันว่าจะมีแบบ moment อนาคตไหมตอนนี้อายุยังน้อยอยู่พอมีแบบ moment ชวนแบบอาจจะชอบไหมเนี่ยเห็นเปิดเป็นปิดดีทั้งคู่นะผมว่ามันออกแนวน่ารักอะชิราอิชิคุณเนี่ยชอบอนิเมะเรื่องนี้มีแบบไปยืมหนังสือมาอ่านด้วยไปดูอนิเมะต่อเพื่อมาคุยไอแบบเนี้ยผมเป็นผู้ชายด้วยเลยผมแบบชอบเวลาเห็นเนี่ย moment แบบนี้นะก็โดยรวมเป็นอนิเมะที่ดูสนุกนะดูเพลินๆแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะในเรื่องเพราะมันแค่สองตัวละครนี้หลักแล้วก็ปรับจบมันเหมือนประหลอดเส้นสอนของความสัมพันธ์นะที่ให้มันชัดเจนวันนี้ซึ่งคะแนนที่ผมใช้อนิเมะเรื่องนี้ผมให้อยู่ที่9 10 คะแนนนะผมให้เยอะนะเพราะว่ามันดูเพลินดูสนุกแต่เกิดเรื่องไหนมันดีผมก็บอกดีไปเลยเรื่องไหนสนุกสนุกก็บอกสนุกไปเลยไปมันอาจจะมีอนิเมะแนวเรื่องแบบเทพๆไปพวกเนี้ยแบบที่เราดูอนิเมะแนวแบบเรื่องดีเยอะเกินไปอ่ะพอมาดูแนวชิวมันก็แบบนะพอมาดูแนวชิวมากมันก็ดีนะใครดูอนิเมะเรื่องนี้มาแล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ว่าคุณชอบอนิเมะเรื่องนี้ไหมหรือว่าชอบชาติไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้อะถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมเป็นกำลังใจผมสามารถกดข้ามไปคลิปจะมีลิงก์ให้กดอะสามารถโอนไปค่าขนมผมได้เป็นกำลังใจผมได้ซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ